หลอดสตาร์บอยดูหน้าไฟหน่อยหลอดสตาร์บอยดูหน้าไฟหน่อย
ศพอาอยู่ในคุกเลย
ทำไมเราดูน้อยๆวะใช่
เออน้อยเกินไป
ไม่น้อยไม่น้อยไม้หมดนะคุกไม้หมด
ตกเพื่อนตกเพื่อนตก
มามามา
ไม่น้อยไม่น้อยเพื่อนไม่น้อย
ลงตรงเพื่อนดิเพื่อนตรงไหนเที่ยวหาทามมิ่งดิ
เอ้ยหลอดสตาร์บอยคมหน่อยจะถึงแล้ว
ตกสะพานเพื่อนตกสะพาน
หลอดสตาร์บอยบอกเพื่อนหน่อยหรอหรอหรอไอ้เหี้ยไม่มีใครขอ
เจ๊กเจ๊กดูหน้างานให้หน่อยเจ๊ก
มาอะ มึงดึงมึงดึงมึงดึงโอ้ยกูค้าง
อยู่ไหนวะ
กูค้าง
พี่เสาพี่เสาใหญ่
กูค้างมาละ
ไม่อยู่
อาตายอยู่คุกอาตายอยู่คุกอาตายอยู่คุก
กูจะลงอยู่นะคุกดิมาคุกดิ
เทลกูมาแล้วเทล
เออมา
กูใส่โค้ดไม้ทองคำแล้วเทล
โอเค ไอ้เรามาหน้าคุกเรามาหน้าคุกมาพี่ไอ้กันมันเรามาหน้าคุก
กูตกหน้าคุกกูตกหน้าคุก
ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
เดี๋ยว
ชุบนะมันอุ้มไม่ได้นะหน้าคุกอุ้มไม่ได้นะ
ก็
เพื่อนล่วงข้างบน
มึงก็ เออไม่ไม่ไม่เอาเอาพี่ไอ้ก่อนเอาพี่ไอ้ก่อน ไอ้ลงมาหน้าคุกลงมาหน้าคุกมึงใจเย็นมึงใจเย็นอย่าแยกอย่าแยก อย่าแยกอย่านัวฟังกูลงมาหน้าคุก ลงมาเอาเพื่อนก่อน
ไอ้บ้องไอ้บ้องล่วงหน้าคุกไอ้บ้องล่วงหน้าคุก
นี่ยังฟังกูกูได้ยินแล้วอย่านัว ขึ้นมาพี่ไอ้ขึ้นรถยัง
ขึ้นมาน้อง
ขึ้นแล้วขึ้นมาขึ้นมาของเพื่อนตรงไอ้นี่เอาที่แดงอ่ะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มึงขึ้นมามึงขึ้นมามึงขึ้นมาตรงถนนมึงขึ้นมาเลย
เอ้ยมา
ขึ้นมามึงขึ้นมามึงขึ้นมา
มันหล่นมันหล่นเทล่ามันหล่น
ไหนบอส ตรงไหนตรงไหนบอสตรงไหนตรงไหน
เนี่ยกลางถนนเนี่ย
กลางถนนเนี่ย
เอ้ยเอ้ยมานี่มานี่มึงกบกบตรงอาอาแปะกูอาแปะกู กบเลยกบเลยกบเลยเอ้ยกูโดนชนล่วงไปนึง
หล่นอยู่ด้านหลังอ่ะตรงหน้าคุกนู่นอ่ะ
ตกนะ
โอ้พวกเราเรื่องตรงนี้เต็มเลย
เอ้ย
เราล่วงเฮ้ย
ไอ้ตรงคอนหินตรงนู้นซ้ายมืออ่ะไอ้ยมึงขับขึ้นมามึงขับขึ้นมามารับเพื่อนด้วย
วิ่งมาวิ่งมาสามคนวิ่งมา
เฮ้ยขับขึ้นมาขับขึ้นมาขับขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมา ดันมาตรงกูดันมาตรงกู รออะไรกันดันมาเลยดันมาเลย
ไม่แล้วมึงฟังกูดิ
ลงมาลงมาด้านล่างตรงป้อมมาตรงป้อม ตรงป้อมหน้าคุกเอ้ยโทษโทษโทษตรงป้อมหน้าคุก เอ้ยป้อมหน้าคุกเพื่อนโดน มาป้อมหน้าคุกมาป้อมหน้าคุก ป้อมหน้าคุกมาป้อมหน้าคุกมาป้อมหน้าคุก ฟังกูมาป้อมหน้าคุกป้อมหน้าคุก มามาลงเลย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 นะป้อมหน้าคุกลงเลย
ป้อมมาป้อมมาป้อม
ไม่ไม่ขึ้นเนินไม่ขึ้นเนินนะฟังกูไม่ขึ้นเนิน
บ้านบ้านบ้านอยู่หน้าคุกนะ
กูโดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิง กูโดนยิงกูโดนยิง
ดับเบิลไปเล่นตรงนู้นไปเล่นตรงหน้าคุก
ดันขึ้นไปดันขึ้นไประวังเนินนะระวังเนินระวังเนิน
เฮ้ยมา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 ไม่มารับให้เพื่อนหน่อย เล่นซ้ายเล่นซ้ายเล่นซ้ายฟังกูเล่นซ้ายเล่นซ้ายเล่นซ้ายไม่รับเนิน เล่นซ้ายเล่นซ้าย เล่นซ้ายเล่นซ้ายเล่นซ้ายไม่เล่นเนินเล่นซ้ายลงมาให้หมดอย่าแอบอย่าแอบมาซ้ายมาซ้ายขึ้นมาขึ้นมามึงรออะไรกันมึงจะหนีอะไรกันล่ะขึ้นมา ขึ้นไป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 รับรับรับ โอเค เอาอีกเพื่อนเอาอีกเอาอีกดันขึ้นไปอีกดันขึ้นไปอีกดันขึ้นไปอีกโอเคดันขึ้นไป ดันขึ้นไปดันขึ้นไปอีกดันขึ้นไปอีกดันขึ้นไปอีก ชุบมาด้วยชุบมาด้วย ดันไปอีกดันไปอีกชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย ดันขึ้นไปหมดดันขึ้นไปหมด หนูก็เล่นหลังบ้านเอง LK คืน LK คืน LK คืน
เพื่อนในหมดอย่าปล่อยเพื่อนนอนจุ๊บ
LK คืน LK คืน
นอนจุ๊บเพื่อน
มาชนกูเอ้ยเอ้ยยิงยิงโซฟาดิยิงโซฟาไอเซเว่นดิ เอ้ย ดึงศพมันกลับมาด้วยดึงศพมันกลับมาหน่อย เอ้ยดึงศพมากลับมาด้วย
มาดิมึงสัตว์
ทีมเอ็กชูเพื่อนเยอะทีมเอ็กชูเพื่อนเยอะ
เฮ้ยพี่โนเดี๋ยวบ้านเราพี่โนเดี๋ยวบ้านเรา
ชุบชุบชุบพี่ชุบ ชุบชุบเลย
มึงยิงเบรกยิงเบรกมันหน่อยยิงเบรกมันหน่อยไม่ต้องย้ายไม่ต้องย้ายใจเย็นฟังกูฟังกูเล่นโซนขวาย้ายบ้านไปหน้าป้อมย้ายบ้านไปหน้าป้อมเปลี่ยนบ้านไปหน้าป้อม เอาทำบ้านใหม่ทำบ้านตรงป้อม ทำบ้านตรงป้อมทำบ้านตรงป้อม
เฮ้ยมึงดูหน่อยมึงดูศพเพื่อนเราเพื่อนเราอยู่บนศพเพื่อนเราอยู่บน
ย้ายบ้านตรงป้อม มาเอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมาชุบสวยจกสวยสวยสวย หน้าป้อมมันชุบอยู่มันรีเพื่อนหน้าป้อมรีเพื่อน
เทเลกูเทเลกู
มาดันขึ้นมาดันขึ้นมาดันมาอีกดันมาอีก ย้ายบ้านโอเคย้ายบ้านวิ่งขวามาย้ายบ้านปืนตามมาพี่ต่อจ้า วิ่งชนกูทำเหี้ยอะไรล่ะ
ลนเดี๋ยวแหวนลนเดี๋ยวแหวนลนสามสี่แหวนลน
วิ่งขวามาวิ่งขวามา เฮ้ยวิ่งขวามาโอเควิ่งขวามา เฮ้ยวิ่งขวามาวิ่งขวามามาบ้านมาวิ่งขวามา
ไปตรงกลางมาแล้วตบไปตรงกลาง
หลังบ้าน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 โดน
หลังบ้านหน่อย
วิ่งขวามาวิ่งขวา
ปวดหน่อย
ตัวเดียวตัวเดียวใจเย็น
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ชุบแล้วลุงชุบแล้ว
ไอ้ปืนปืนโฟกัสไอ้ปกติหน่อยเร็วเร็วปกติขาวโฟกัส
ลุงลุงยิงบอกบิ๊กเม็ดลุงลุงยิงบอกบิ๊กเม็ด
อาอาก่อนอาอาต้องขึ้นรถ
จีบแล้ว
ตายโง่เร็วจัด มโนมีดไอ้เหี้ยมโนมีดมึงไหวแล้ว
โอ้ยเหี้ยแผลป่วยเอ้ยเหี้ย จอด่วนเลยเพื่อนอย่าอย่าแวะ ตามไปกีฬา
ไปโทรกลับไปโทรกลับกูตี้
ป้อมยามมันเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลย
รถอะไรอุ้มรถอะไรอุ้ม
ไปโทร
กำลังไปกำลังไป
ขวาหน้าแตกแล้ว
ไปไหนแล้วไปไหนแล้วคุณอ่ะ
พี่เดี๋ยว
ตามท่อเออมาซี่พูดเรื่อยๆเลยมาซี่
มารวมตรงนี้เลยมีไฟมีไฟ เอาตอรอมาด้วยก็ดีนะตอรอมาด้วยก็ดี
แม่กูจะตาย
ข้างหลังตอรออยู่ข้างหลังตอรออยู่ข้างหลังตอรออยู่ข้างหลัง
มาแล้วกูอยู่สามท่อเลย
ตรงถนนตรงถนนเลยข้าวกูจะตายข้าว
ไปโทรหลังแท็กก็จะดับแล้ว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 
กูชนอยู่กูชนอยู่กูชนอยู่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์กูใหญ่มาอีกดิ มาอีกมาอีกโอเคมาอีก
ศูนย์มากศูนย์มาก
ศูนย์ศูนย์ศูนย์พังแน่สัตว์
หน้าคุกนะ
เอามาดิเอามาดิกูมันก็มาเดี๋ยวเอาเอาให้สุดเลยมึงเล่นให้สุดเลยมาดิ กูใหญ่ละมากูใหญ่ละมา มาดิต้องเคลียร์ให้สุดเลย
ล้มป่ะเหมือนจะล้มป่ะกูยิงโดนกูยิงโดนกูยิงโดน
เอาดิเอาดิเอาดิ ดับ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 
ใช่ไหม
ดับดับ ไอ้แลมโบเวลารับยิงแลมโบดิ โดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิงเบรกกูโดนยิงเบรกยิงยิงเบรกศพนี้ยิงเบรกศพนี้
คนนี้ลงทุกคนนี้
ตอรอลงไปแล้วตอรอ
ยิงหน่อยดิยิงมาหน่อยดิ
ตอรอได้ศพแล้วพี่ตอรอได้ศพแล้วยิงยิงยิงตอรอหน่อยยิงตอรอหน่อยยิงตอรอหน่อยสวย
เบรกกูโดนยิงเบรกเพื่อนกูโดนยิงเบรกยิงขายกูได้
ออกเนี่ยสีแปดเนี่ยมันจะออก
เบรกกูมันยิงเบรกกูมันมันขึ้นเนินมันขึ้นเนินเพื่อน เฮ้ยมึงไม่สวนเนินมันมาดิมึงสวนเนินขึ้นเนินไปดิ
มามาขึ้นมาตรงเลยโบ๊ทขึ้นมาตรง
มาบ้านเนินมันมันซ้ำผมอยู่ เนินขึ้นไปดิมึงสวนเนินขึ้นไปดิ
ลงตรงกูมาลงตรงกู
มึงลงมึงลงเนินสวนลงมาดิมึงลงเนินสวนมาดิ
โอเคอยู่ไหนกันเนี่ยเฮ้ยเอ้า
เฮ้ยลงเนินสวนมาดิ
กดไว้เดียวตรงไปเที่ยวเห็นไหมนะ
ตายหนึ่งเนี่ยมันตายหนึ่งเนี่ยโง่จัง
ไอ้แรปพี่แรปพี่แรปขึ้นมา ข้างหลัง
ตรงตรงไอเที่ยวเห็นไอเที่ยวบ้าง
มาดิมันตายหนึ่งยิงเกี่ยวไม่หยุดเลย มาดิผมรอดันดันลงมาดันลงมา ดันลงมาดิ ดันลงมาดันลงมาโอเค
ขับไปหาเทลเลยขับไปลงตรงไอเทลดิมึงจะขับเจาะ
ขึ้นมาดันลงมา
ขึ้นไปวิ่งในลงขึ้นไปวิ่งในลงขึ้นไป
สามท่อแล้ว
ไหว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 มึงฟัง
แดกแล้วมึงแดกแล้วมึงแดกแล้วโอเคมึงแดกแล้วมึงแดกแล้วหยิบศพมาหยิบศพมาแดกแล้วแดกแล้วน้อง
จัดคืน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 
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อน
ทิ้งทิ้งทิ้งเลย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 
เอาเพื่อนก่อนเพื่อนที่นอนเนี่ยมึงเอาเพื่อนก่อน
เฮ้ยเคลียร์เคลียร์ตัวหลังบ้านหน่อยเคลียร์ตัวหลังบ้านหน่อยเทลเทลเทลกลับมาเล่นหลังบ้านน้อง
ไปเร็วเร็วเร็ว
เล่นหลังบ้านเร็วน้องมันจะรีมันจะรีเทลฟังกูดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไอ้ปืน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 หลังบ้านเรามันเล่นหน่อยแอตตันแอตตัน
เฮ้ยกดปืนมาหน่อยไม่ได้เล่นเลย
ปืนยิงกดไม่ได้เล่นเลย
บ้านเราอยู่ไหนบ้านเราอยู่ไหนบ้านเราอยู่ไหน
ปืนเล่นหน่อยปืนเล่นหน่อย
เลยน้อง
ใต้
ยิงเลย
อยู่ใต้เนินบ้านเราอยู่ใต้เนินบ้านเราอยู่ใต้เนิน
มาดิมาดิมาดิมาอีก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 
ใต้เนินบ้านเรา
ดึงมา
ชมกูชมกีฬากีฬา
ดึงมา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  ลงเข้าไปข้างใน
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยโอเคเอาเพื่อนหน่อยโอเคเอาเพื่อนหน่อย โอเคเอาเพื่อนหน่อย
เร็ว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 
ยืนแข็งแข็งหน่อยแข็งแข็งหน่อย
รีมันจะรีมาดิมาดิเทลเทลมาเล่นหลังบ้านน้อง
โอเคลำโซวีโอเคลำโซวีไหวไหวเพื่อนไหวไหวเพื่อนกินขึ้นไป
ไหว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 
ดันขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมา
ไปดูหลังบ้านหน่อยดูหลังบ้านหน่อยดูหลังบ้านหน่อยมาเคลียร์หลังบ้าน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 ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวไม่ได้รีหรอกไอ้เหี้ยตรงเนี้ย
ไหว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 เฮีย
ไม่เกี่ยวดักขึ้นไปเดี๋ยวกูทำเองยิง ไปไปขึ้นไปหมดเดี๋ยวกูทำเองเดี๋ยวกูทำ แอตตันจะมาลีทีสิบจะมาลีบ้านเรา
ลงไม่ได้นะกัน
ไอ้บ้านเราทีสิบจะมาลี
ไอ้แก
ทีสิบทีสิบจะมาลี
ขึ้นมาเลยข้างบนขึ้นมาเลยข้างบนหลังบ้าน
กีฬามาฟ้าบ้านหน่อยกีฬา กีฬามาฟ้าบ้านหน่อยขอปืนสองกระบอกขอปืนสองกระบอกบ้านเราขอปืนสองกระบอก ปืนมันหมดเลยบ้านตอนรถเนี่ยขึ้นรถอะปืนมันหมดเลย มันเกิดมันเกิดมันเกิด
เพื่อนเพื่อน
ได้ได้มันเกิดมันเกิด
เอาศพไปทิ้ง
แลมโบแลมโบบ้านบ้านสี่แปดด้วยบ้าน
มาศพเยอะ
ไอ้บ้านเราปืนปืนมาตบบ้านเราปืนมาตบบ้านเรา ปืนตบบ้านเราปืนตบบ้านเรา
มันรู้ได้ไงอ่ะไอ้เหี้ยมันรู้ได้ไงอ่ะ อย่างเลือนอ่ะ
บ้านเราหมดเลยอะหรอ
บางกูโอเคบางกูถือศพโยกขึ้นมาข้างบนถือศพโยกมาข้างบนถือศพย้ายบ้านย้ายบ้านถือศพขึ้นมาถือศพขึ้นมา
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
ถือศพขึ้นมาถือศพขึ้นมาย้ายบ้านย้ายบ้าน
เฮ้ยมันรู้ได้ไงวะ
ไม่ไหวไม่ไหวทีมเด็กไม่ไหว
รู้มากเลยอย่างเกียนอ่ะ
เราคืนเราคืน
ทีมเด็กไม่ไหวทีมเด็กไม่ไหว
มันมันมัน
แลมโบหน่อยบ้าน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 
ดูหลังบ้านด้วยถ้าเกิดมันไปเรียกเพื่อนไปเลย
มันรู้ได้ไงวะว่ามันตกลงมาตรงเนี้ยไอ้เหี้ยกูคาใจมากเลยมันไม่มีใครเห็นนะเว้ย
กำลังไปเติมกำลังไปเติม